ละครไทยกำลังจะไม่มีคนดูสาเหตุอะไรนะที่ทำให้วงการเนี้ยมันซบเซาลงเยอะเลยหนึ่งบทมันยังไม่หลากหลาย
มันน่าเบื่อ
เป็นเรื่องของบทละครเลยนะพอมาทำเป็นละครมันกลายเป็นว่าไม่เห็นเหมือนในในบทในนิยายเลย
มันมี มันมีแค่ความคล้ายอะเนาะ
อ่ะพูดกันตรงๆคือ
อืม
กูสานั่งดูตั้งสิบกว่าตอนแต่ทำอะไรออกมาวะต้นเรื่องดีมาทั้งเรื่องพอถึงสามตอนสุดท้ายเอ้าผีเข้าเหรอเหมือนพระเอกโดนผีเข้าแบบที่ผ่านมาสิบสามตอนไปไหนเอาช่วยเอาคนสิบสามตอนที่แล้วกลับมาได้ไหมสมมติว่าถ้าพระเอกเป็นตำรวจอย่างเงี้ยตัวร้ายเป็นนักการเมืองก็โดนแบนนะจ๊ะ
<laughs> เออเออ เออ ไม่ได้ กฎระเบียบเซ็นเซอร์ของกสทช
อืมอ๋อเหมือนมีเคสเบอร์นมชิซุกะไง
มันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะดูแบบปกติอะกลายเป็นว่าตาเราก็ไม่ก็จะโฟกัสแต่ไอ้ที่เบลอร์อะว่าแบบเบลออะไรวะ
เออหรือโฟกัสเนื้อเรื่อง ใช่ การเข้ามาของทีวีดิจิตอลอ่ะมันทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของวงการฟรีทีวีอ่ะมันซบเซาแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งละครไทยหายไปแบบทุกช่องพร้อมใจกันตัดปึ้งไม่มีอีกต่อไปคิดว่ามันจะส่งผลกระทบถึงอะไรบ้าง topic วันนี้ประเด็นกำลังกรุ่นกรุ่นเรื่องของละครไทย
อืม
ที่กำลังจะไม่มีคนดูจริงไหมคิดว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
ละครนี่คือละครในในช่องอ่าในช่องนะในช่อง
ละครทีวีใช่ละครโทรทัศน์
อ่าโทรทัศน์
คือพอดีเห็นประเด็นอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อช่วงเดือนก่อนมีมีกระแสข่าวเรื่องของแบบว่าเอ้ยละครไทยโดนงดผลิตงดออกอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆช่องเขาก็ปรับผังให้มีละครน้อยลงหรือบางช่องไม่เอาละครใหม่ลงเลยออนแต่ละครรีรัน
อืม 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 อืม
ก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอออะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผังของรายการโทรทัศน์อ่ะมันไม่มีละครทั้งๆที่เมื่อก่อนอ่ะสามห้าเจ็ดเก้าอ่ะยังไงก็ต้องละครแบบ
อืม
ละครเย็นละครกลางคืนก็ต้องมีแต่ตอนนี้มัน
มันคือช่วงแบบ prime time เลยนะแบบช่วงละครเนี่ย
เออแต่ตอนนี้พอพอข่าวจบก็เป็นรีรันทั้งหมด
อืม
อืม มาลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่าสาเหตุอะไรนะที่ทำให้วงการเนี้ยมันซบเซาลงเยอะเลย
อืม จะจะพูดในมุมไหนก่อนจะพูดในมุมของของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้หรือจะพูดในมุมของแบบคนทั่วไปคนดูปกติ
อืม เอาฝั่งคนทำงานในแวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงก่อนไหม
อืม เออ
ว่ามันใกล้ตัวเราเพราะว่าเราก็อะอยู่วนเวียนกันอยู่
อืมอืม
ในงานลักษณะนี้ว่าทำไมคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คนไทยอะนิยมละครไทยน้อยลง
ถ้าในมุมเราเอาแบบแรกสุดเลยอะเราว่ามันเป็นเรื่องของกฎระเบียบของ
อืม
เซ็นเซอร์ของกสทชของอะไรเงี้ยเราว่าอันเนี้ย
อืม อืม
มันทำให้บทภาพยนตร์น่ะมันหลากหลายไม่ได้
น้อยลงอืมมันไม่มันไม่ได้ฟรีเหมือนกับทางฝั่งสตรีมมิ่งถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่อันเนี้ยเราว่ามันน่าจะเป็นแบบส่วนหลักอันแรกก่อนเลย
เออ อืม
พอมันเขาเรียกอะไรอะความ create มันน้อยอะ
อืม
มันทำให้เราโดนจำกัดอยู่ใน
ใน
วงอยู่แค่เนี้ย
โดนตีกรอบความคิด
ใช่มันทำให้เราไปไหนไม่ได้พอช่วงแรกๆมันก็ยังพอทำได้แหละเพราะว่า
อืม อืม
การพัฒนาอุตสาหกรรมมันก็ใหม่ขึ้นเรื่อยๆวิเทคนิคอะไรใหม่เรื่อยจนพอถึงจุดหนึ่งแล้วอะที่เทคนิคมันมันขยับเต็มที่ก็ได้แค่สมจริงขึ้นน่ะ
อืม
แต่มันไม่มีอะไรแปลกเลยไง
อืม
เออเหมือนแบบสมมติถ้าเป็นหนังย้อนยุคอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ไปถ่ายที่จริงเซตโลจริงอะตอนหลังก็ใช้
อืม
ซี จี ซี จี ก็แค่สมจริงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็คือพล็อตเดิมๆอ่า
อืม เอ่อ ก็คือองค์ประกอบอันที่หนึ่งมาจากเรื่องของกฎของกสทชที่ข้อจำกัดของคนทำงานฝั่ง broadcast อ่ะมันเยอะกว่า
อืม
มันมันเยอะกว่าจริงๆเพราะว่าอย่างตอนเราทำรายการทีวีอ่ะมันแบบอย่างเรื่องการโฆษณาเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเป็นรายการสดอ่ะมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าถ้าเป็น tie-in product ในรายการห้ามให้เห็น
อืม
product นั้นอ่ะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเฟรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่มันยุมหยิม
มันแบบ เพื่อ เออเห็นกฎแล้วก็เพื่อ
เออแต่เราอยากขายของนะแต่ว่าเราไม่สามารถขายแบบ
เออ ใช่ ใช่
เต็มๆได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ากรอบการทำงานของคนทำละครในฝั่งของฟรีทีวีอ่ะมันเยอะกว่าคนทำละครฝั่งทางสตรีมมิ่งจริงๆคำหยาบก็พูดเยอะไม่ได้ถูกไหม
อืม ใช้ใช้คำว่าความเป็นธรรมชาติดีกว่าแบบคนจริงๆในการแบบแสดงในการอะไรเงี้ย
เออ อืม
มันน้อยกว่า
แล้วบทที่หลากหลายอย่างเช่นสมมติว่าถ้าพระเอกเป็นตำรวจอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวร้ายเป็นนักการเมืองก็โดนแบนนะจ๊ะ
ไม่ได้ใช
ละครฟรี่ทีวี on ไม่ได้เพราะว่าเคยมีเคสที่แบบกำลัง on air อยู่แล้วก็โดนตัดออกอากาศไปเลยห้าม on อย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือแบบถ้าไปยุ่งเรื่องของอาชีพที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรสมาคมวิชาชีพต่างๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าอุ๊ยอันเนี้ยมันทำให้ภาพลักษณ์เขาเสื่อมเสียทั้งทั้งที่จริงๆโดยมวลรวมทั้งเรื่องอ่ะมันมันอาจจะไม่ได้ blame ว่าอาชีพนั้นไม่ดี
ใช่ใช่
อ่ะมันมันอาจจะเป็นแค่ซีนซีนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
ใช่ หรืออ่ะมันอาจจะเป็นแค่แค่คนคนเนี้ยอยู่ในแค่วงการอาชีพนี้แค่นั้นเองด้วยซ้ำบางทีนะ
เออ เออใช่ก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ใช่
ก็ความความมีกรอบเออความมีกรอบอะไรแบบเนี้ยเลยทำให้การ
อ่อนไหว ใช้คำว่าอ่อนไหวอืม
create ของบทละครมันได้ไม่เยอะเท่าที่ควร
บท ใช่
อันที่สองที่แบบว่าเรารู้สึกนะว่าการเข้ามาของทีวีดิจิตอลอ่ะมันทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของวงการฟรีทีวีอ่ะมันซบเซา
อืม
นึกสภาพว่าเค้กมีอยู่ก้อนหนึ่งเมื่อก่อนคนกินเค้กมีอยู่แค่หกคน
อืม
แต่พอทีวีดิจิตอลเข้ามาปุ๊บเค้กก้อนเท่าเดิมแต่จากหกคนอ่ะ
ทีวี อืม
เป็นสี่สิบคนมากินเค้กก้อนเดียวกันมันกลายเป็นว่างบประมาณที่จะได้เอามาพัฒนาคอนเทนต์ของทีวีอ่ะ
อืม
มันน้อยลง
คือถ้าพูดเรื่องงบอะเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วยสมมติ ช่องช่องหนึ่งอ่ะเคยมีงบในการทำละครพันล้านอ่ะเราตีกลมๆพันล้าน
อืม
แต่พอมันมีปุ๊บช่องทีวีดิจิตอลเข้ามาเนี่ย ช่องเนี้ยก็ต้องไปทำทีวีดิจิตอลด้วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยต้องซื้อละต้องประมูล
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งก็ใช้เงินส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่
เนี่ยมันก็โดนแบบ
โดนกินเข้าไป
โดนกินเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
แล้วคือพอจะหาเงินเพิ่มอย่างที่บอกสมมติว่า product บางเจ้าที่เขาเป็น เอส เอ็ม อี เขาไม่ได้มีเงินทุนในการผลิตที
อืม
วี ซี ตัวแพงๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาลง
อืม
tie-in อยากขายของแต่ก็เจอกฎบางอย่างที่แบบขายไม่ได้เขาก็จะรู้สึกว่างั้นเขาก็ไม่ซื้อดีกว่ามันก็เลยทำให้
อืม ขาย ใช่ไม่ได้ ใช่
ไอ้ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณอ่ะก็ก็ถูกตีกรอบเข้ามาอีกมันเลยเหมือนแบบว่าอ่ะงบในการทำก็น้อยลง
อืม อืม
ความ create ในการสร้างสรรค์บทละครใหม่ๆก็โดนตีกรอบจากกสทชมันก็เลยทำให้บทมันก็วนไปวนมาอยู่เรื่องแค่ผัวมีเมียน้อยเมียมีผัวใหม่
วนใช่ อ่าใช่
ตบตีแย่งชิงอะไรอย่างนี้กันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บทละครมันไม่หลากหลายไหม
ก็ด้วยแหละ
แล้วพอบทมันไม่หลากหลายคนก็เลยไม่ค่อยอยากดู
เรา ใช่เพราะว่าพอมันโดนโดนมีข้อจำกัดอะแบบทั้งเรื่องงบทั้งเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของการถ่ายทำ
อืม อืม
ของการคิดบท
อืมอืม
มันก็เลยแบบโดนบล็อกตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยตรงนั้นไปเรื่อยๆอ่ะใช
เอออย่างละนิดอย่างละนิด่ มันก็เลยทำให้คนที่เป็นคนทำละครอ่ะเขาก็รู้สึกว่าอยู่แต่ใน safe zone นั่นแหละเกี่ยวไหม
อืมอืมเขาก็ทำงานเพื่อเงินอะถ้าพูดกันง่ายๆอะเราว่าพอสุดท้ายแล้วอะคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าทำงานเพื่อเงิน
อืม อืม
ถ้าอยากได้อะไรที่มันนอกเหนือกว่าเนี้ยเขาก็จะเริ่มไปแพลตฟอร์มอื่นละ
อืม
เขารู้สึกว่ามันอิสระกว่า
อืมแต่เราอะรู้สึกว่าพอกรอบมันเยอะโดนตีกรอบเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้มันอยู่ใน
อืม
safe zone ละกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็มันก็เลยกลายเป็นวนไปวนมาอยู่แค่นั้นบทก็ไม่หลากหลายก็กลายเป็นว่าเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่โอเคทำให้คนไทยอาจจะแบบไม่ดูแลละครไทยไปเสพสื่ออื่นๆดีกว่า
วนใช่ มันทำให้เขาเรียกอะไรอะ
ไปไปดูซีรีส์ฝรั่งเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
มันทำไม่แล้วก็ด้วยยุคสมัยด้วยแหละเราว่าอันเนี้ยมีผลว่า
อืม
สมัยเนี้ยมันตัวเลือกมันเยอะ
อืมใช่
พอแต่สมมุติถ้าตัวเลือกมันไม่เยอะคนยังไงก็ดูเราต่อให้มันซ้ำให้มันน่าเบื่อให้มันอะไรเราเชื่อว่าคนก็ยังดูแต่พอตัวเลือกมันเยอะคนก็แบบ
อืม อืม ไม่ดูแล
ฉันไม่ไม่จำเป็น
เพราะว่าฉันมีทางเลือกอีก
อีโหอีกเยอะมาก
ยี่สิบสามสิบทางที่จะเสพซีรีส์เสพความบันเทิง
ใช่ อืม
อันนี้ก็คือในมุมมองของคนที่แวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงว่า
ใช่
เอ้ยถ้าเกิดว่าคนไม่ดูละครมันน่าจะเป็นเพราะสาเหตุปัจจัยเหล่านี้ซึ่งเป็นความคิดเห็นของเราสองคน
ใช่ใช่เพราะว่า
เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้แบบไม่หลากหลายเท่าที่ควรละกัน
อืมอืมอืม
อืมแต่ถ้ามองในฝั่งคนดูในฐานะที่เราเองก็เป็นคนเสพ
อ่าใช่
งานบันเทิงเสพซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าหนึ่งบทมันยังไม่หลากหลาย
มันน่าเบื่อ
เออคือ
อ่ะเราพูดกันตรงๆเลยบทมัน
ละครไทยมันจะชอบวนเวียนอยู่กับแต่ครอบครัว
มันนานๆนะมันจะมีถึงแบบ
แปลกๆเข้ามา
หลุดออกมาห้าปีอาจจะมีหลุดขึ้นมาเรื่องเดียวที่แบบโอ้เด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่อะถ้าพูดถึงบทอะอย่างล่าสุดมีประเด็นเรื่องพรชีวัน
อืม
ที่แบบอยู่ดีๆจากนิยายที่สนุกมากแฟนๆนิยายคือคาดหวังกับละครเรื่องนี้มากพระเอกอะจะต้องออกมาแบบถอดนิยายออกมาเป๊ะ
อืม อืมอืม
แต่กลายเป็นว่า มันไม่ใช่อ่ะมันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยคือเป็นเรื่องของบทละครเลยนะไม่ใช่บทประพันธ์แล้วเพราะว่าบทประพันธ์ทุกคนแบบ
อืม อืม อ่านแล้วสนุกอ่านแล้วสนุก
ชื่นชม เออแต่พอพอมาทำเป็นละครมันกลายเป็นว่า
อืม
ไม่เห็นเหมือนใน ในบทในนิยายเลย
มันมี มันมีแค่ความคล้ายอะเนาะมันมีแค่กลิ่นอะเหมือนแค่ได้กลิ่นอะ
เออ แค่ casting ที่คล้ายอ่ะ
เออ
แต่ character ตัวละครในการตีความของคนเขียนบทเอยของผู้กำกับเอยมัน มันออกมาคนละเรื่องเลยอะนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนดูละครเรารู้สึกว่า
อืม
อุตส่าห์ดูอะอะพูดกันตรงๆคือ
อืม
กูอุตส่าห์นั่งดูตั้งสิบกว่าตอนแต่ทำอะไรออกมาวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเทียบกันกับตอนเรื่องบุพเพสันนิวาสอะ
อืม
โหกาลเกตกับพี่หมื่นอะคือถอด ถอดออกมาจากแบบ
อ่า
นิยายเลยอะแล้วบทก็ละเมียด production ดีตัดต่อดีทุกอย่างมันทำให้ละครเรื่องเนี้ยสนุก
มันมีชั้นเชิงในการเล่าอะเนาะ
เออถ้ามองในมุมมองคนดูเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้อจำกัดของทางฝั่งผู้จัดอะเขาจะต้องโดนอะไรบ้างถูกปะเราก็มองว่า
อืม อืม
ก็มันทำออกมาแล้วมันก็เล่าเรื่องเดิมๆเราก็อยากไปดูอย่างอื่นบ้างอยากดูซีรีส์ที่พระเอกเป็นคนขับแท็กซี่บ้างเป็นแบบเป็นโจรบ้างเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม พระเอกก็คือคนอยากดูพระเอกที่เป็นคนธรรมดา
ที่ไม่ใช่พระเอกแบบหล่ออะเป็นนักแสดงนำอย่างงี้ดีกว่า
เออ เออ อืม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 
เออเป็นซีรีส์ที่แบบมีนักแสดงนำมีอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่
อืมคนดูก็มีสิทธิ์เลือกไง
ทั้ง ใช่ นางเอกก็ไม่จำเป็นจะต้องยอมตลอดอะไรเงี้ยนะ
ใช่นางเอกสู้คนบ้างอะไรบ้าง
เออ
แล้วก็นอกจากบทอ่ะก็จะมีเรื่อง production อีกที่แบบ
อืม
รู้สึกว่าบางเรื่องก็ ทำไม่ถึง
อืม
เออ
อ่าถ้ามองในมุมคนทำงานก็คือก็เข้าใจแหละว่างบมันมีจำกัด
ใช่ บางทีถ้าในมุมคนดูอ่ะเขาอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้รู้ข้อจำกัดของเราอ่ะแล้วพอเห็นเห็น production ออกมาแบบ มันรู้สึกแบบโอ้เสียดายบทเสียดายพระเอกเสียดายนางเอกเสียดายนักแสดงอะไรเงี้ยบางเรื่องคือได้นักแสดงแบบ
อืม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 
เบอร์ใหญ่มาเลยแต่เจอ production ที่
อืม
ที่ด้วยงบจำกัด
ใช่
มันก็ทำให้ความสนุกอ่ะมันหายไปเยอะเหมือนกัน
อืมเหมือนหนังบางเรื่องเนี่ยนะแบบกลางคืนอะแต่สว่างสว่างอะไรไม่มัน
เออ ถมสีน้ำเงินเข้าไป
เอออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ
กลางคืนแบบแต่ตาหยีเลยนะ
เออเออ
ตาหยีเลยแล้วก็ถมสีน้ำเงินเข้าไปเป็นกลางคืนแล้ว
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างน้อยน้อยแบบ ให้มันสมจริงกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม
ให้มันเออให้รู้สึกว่าบรรยากาศมันแบบ
เออ
เออเนี่ยแหละกลางคืนอะไรเงี้ย
กลางวันนักแสดงเหงื่อพัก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 ตาหย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ี อืม
บทบางอันเงี้ยเอ้ยพระเอกเล่นดีแสดงดีแต่ว่าบางอันก็แบบ เหมือนจะงี่เง่าก็งี่เง่างี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
อืม เข้าใจ
เออมันดูแบบ
ต้นเรื่องดีมาทั้งเรื่อง
อืม
พอถึงสามตอนสุดท้ายเอ้าผีเข้าเหรอ เหมือนพระเอกโดนผีเข้าแบบเอ้าแล้วที่ผ่านมาสิบสามตอนไปไหนเอาช่วยเอาคนสิบสามตอนที่แล้วกลับมาได้ไหม
<chuckles> เออเออ เออ
อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนอะไปดูสตรีมมิ่งเยอะขึ้น
ใช่
อย่างที่บอกมันไม่ได้มีแต่พระเอกนางเอกสวยหล่อมันมีบทที่หลากหลายอะ
อืมอืมเพราะ
อย่างแบบตอนดูซีรีส์อเมริกาครั้งแรกอะเปิดโลกมากไมเคิลสโคฟิลด์
อ่า อ่าอ่าใช่
Prison Break
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
พระเอกไปช่วยพี่ชายที่อยู่ในคุก
มันมีความหลากหลายเว้ยอย่างเช่นสมมติอันเนี้ยเป็นตัวโกง
อืม
ก็ไม่ได้โกงจริง
เออหรือทุกตัวละครเทาหมด
ๆอืม
ไหมแบบไม่มีใครขาวหรือดำ
อ่าใช่ๆมันไม่ชัด
แต่คือละครไทยอ่ะขาวก็แบบนางเอกแบบโอ้มองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยตัวร้ายก็คือแบบร้ายตั้งแต่ตอนหนึ่งยันตอนสุดท้ายคือแต่ทางฝั่งของซีรีส์ต่างประเทศอะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
เออ อืม อ่าใช่ๆใช่ๆ
เขาทำตัวละครมีมิติมากขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นคำถามในในมุมคนดูเหมือนกันนะว่าแต่ก็เห็นซีรีส์ไทยอ่ะบางเรื่องที่ลงสตรีมมิ่งอ่ะเขาก็ทำได้อย่างเรื่อง สืบสันดานอย่างเงี้ย
อืม
ก็บทถามว่าบทแปลกไปจากละครไทยที่เราเคยดูไหม ก็ไม่แปลก
ก็ไม่ไม่ไม่ได้มากขนาดนั้นอ่าพอเดาได้พอเดาได้
ไม่ได้ไม่ได้แบบ เออก็พอเดาได้แต่ว่าการตีความการเล่าเรื่องภาพ production ทุกอย่างมันทำให้แบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมัน
อืม
มันกลายเป็นซีรีส์ที่คนดูเป็นอันดับต้นๆของโลกวันที่เปิดตัว
อืม
ก็เลยมีคำถามกลับไปอีกว่า แล้วทำไมละครไทยถึงทำแบบนั้นไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
เออ ทำไมมาถึง มาฉายช่องปกติไม่ได้เออ
เออทั้งทั้งที่เอาจริงซีรีส์สืบสันดานอะ หนูว่า rate ที่จะได้ฉายในทีวีอะก็ฉายได้นะ
มัน อาจจะด้วยบางคำพูดเปล่ามันมีความรุนแรงประมาณหนึ่งเพราะว่า
อืม
ความรุนแรงของเขาอะมันเกินที่ limit ที่ตั้งไว้
อ๋อเกินที่ทีวีจะตั้งไว้
ใช่
อ๋อมันเลยไปลง ไปลงทางฝั่งสตรีมมิ่งแทนอ่ะก็เป็นไปได้
ใช่ ใช่ อาถูกเปล่าบางมันจะมีบางฉากบางซีนซึ่ง
อืม
อาจจะลงได้แต่ต้องตัดออก
อืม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 พอตัดออกแล้วความกลมกล่อมของเรื่องที่ปูมาก็อาจจะหาย
<chuckles> ใช่ไหม อืม อา
แต่ถ้าเป็นละครไทยแล้วถ่ายแบบสืบสันดานอ่ะก็ ก็น่าสนใจอยู่นะมิติใหม่
อาใช่มันก็น่าจะสสนุกอยู่อะไรเงี้ย
แต่เราก็เห็นว่า production ของละครไทยหลายๆเรื่องอ่ะก็พัฒนาขึ้นนะแบบโอ้ยภาพสวยอะไรเงี้ย
ใช่เราว่า เขาก็พยายามทำอะแหละเขาก็พยายามทำเท่าที่
อืม
เท่าที่งบมีเท่าที่
อืมอืม
ความสามารถมีทุกคนก็พยายามหมดแหละเราเชื่อว่า คนอยู่ในวงการเนี้ยเขาก็พยายามจะอยากพัฒนาวงการตัวเองไปเรื่อยๆแหละ
ใช่ใช่ใช่เราก็อยากให้มันพัฒนาแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งละครไทยหายไปแบบทุกช่องพร้อมใจกันตัดปึ้งไม่มีอีกต่อไป คิดว่ามันจะส่งผลกระทบ ถึงอะไรบ้างคนที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารของละครเหล่านี้ เบื้องหลังอ่ะหนึ่งแน
โอ้โฮเบื้องหลังนี่โดน่เต็มๆแล้ว นักแสดงก็น่าจะโดนเยอะ
ใช่
เพราะว่าก็จะมีนักแสดงบางคนที่เขาแบบเป็น contact กับช่องอะ
อืม
อันเนี้ยหายหมดแน่
ใช่ใช่เออเพราะว่านักแสดงไทยอ่ะมันจะต่างกับวงการบันเทิงเกาหลีคือเกาหลีเขาจะสังกัดเอเจนซี่
อืม
แล้วก็เล่นช่องไหนก็ได้
อืม
แต่ของไทยอ่ะตอนนี้นะสังกัดช่องซะส่วนใหญ่เพิ่งจะมามียุคหลังๆเนอะที่เราเราเริ่มเห็นตัวใหญ่ๆแบบรับงานอิสระแล้วก็เล่นได้ทุกช่องอนาคตหนูว่ามันน่าจะน่าจะปรับไปคล้ายๆเกาหลีแหละแต่ว่าณตอนเนี้ยเขาก็ยังสัญญากับช่องอยู่ถ้าแบบเอาวันหนึ่งละครไทยหายไปก็เบื้องหลังก็น่าจะ
อืม อ่าใช่ อ่าอ่า ใช่ อืม นั่นแหละ อันเนี้ยก็คง
อู้
ใช่
แล้วมันไม่ใช่แค่เบื้องหลังคนทำละครนะ คนที่ทำในอุตสาหกรรมบันเทิงแบบสถานีโทรทัศน์อะเพราะว่าพอไม่มีละคร
อืม
โฆษณารายได้
ก็
ก็หาย
ก็ ไม่ทีนี้มันอยู่ที่ว่า ถ้าเรามองในมุมช่องอะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาหาอะไรที่มันมาทดแทนได้
อืม ก็อาจจะไม่กระ
แล้วมันดึงกระแสได้
อืม
โฆษณาจะยังไม่หาย
อืม
เข้าใจใช่ป่ะ เพราะว่าคนยังดูเยอะ
เข้าใจมีคอนเทนต์อื่น
เออ แต่ว่าถ้าไม่มี มีแค่ข่าวกับ กับอะไรก็ไม่รู้รายการ
รายการร้องเพลง
เออ รายการแบบวาไรตี้ปกติอย่างเงี้ย ก็อาจจะยากหน่อย
อืม
มันไม่ใช่แค่ช่องอย่างเดียวนะมันแบบ
ใช่
เอาพูดจริงว่าสื่อ มันทั้งสื่อเกือบทั้งหมดเลยอะ
อืม
มันเริ่มแบบ
ไปทั้งวงการอะแล้วถ้าสมมติว่าไม่มีดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งโปรดักชันที่ไม่ใช่ละครเองอะก็กระทบนะถูกปะ
อืม กระทบกระทบ
กระทบเพราะว่าอ่ะบางทีถ่ายงานแบบอ่ะมีดาราถ่ายแบบถ่ายเบื้องหลังถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งถ้าถ้าละครหายไปไม่มีดาราแสดงอะเราจะถ่ายอะไรกันล่ะ
อืมอืม อืม การแสดงมันไปอยู่ในช่องสตรีมมิ่ง
อืม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ถ้าคนไม่ได้ดูสตรีมมิ่งอะก็เท่ากับไม่รู้จักคนนั้นแล้วนะ
ใช่มันอาจจะเขาอาจจะดังแต่ว่าดังในในวงของของคนที่เสพสื่อทาง
อืม
stream ไหม
ใช่ ก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อืม มันอาจจะไม่ได้เห็นหน้าดาราเหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าอะอย่างแพนเค้กโฆษณาไปเลยสิบกว่าตัว
อา
เห็นหน้าเจ็ดวันแพนเค้กทุกวันกบสุวนันท์เห็นทุกวันมันอาจจะไม่ได้มีแบบ
อะไรอย่างเงี้ยนะเออ เออ ไม่มีแบบนั้นอีกแล้วไง
เออเหมือนยุคเก่าอ่ะดารายุคเก่าคือถ้าใครดังนี่ละครต้อง
อืม
on air จันทร์ถึงอาทิตย์ชน พรีเซนเตอร์สมมติโฆษณาเข้าเบรกหนึ่งสิบตัวต้องมีอย่างน้อยเจ็ดตัวอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เออก็อาจจะอาจจะลดลง
อยู่กัน ให้จำไฝทุกเม็ดได้กันไปเลย
ใช่ เห็นจนเบื่อถ้าเราได้เสนอทางแก้ให้กับ
เสนอเลยเหรอ
เออหรือแบบว่าคิดว่า
<coughs> ประหนึ่งว่าเราเป็นเขาเรียกนะกรรมาธิการ
เออกรรมาธิการละครไทยซอฟต์พาวเวอร์ใดๆถ้าแบบว่าอ่ะวันหนึ่งเราได้มีโอกาสแบบว่าเสนอแนะอันนี้เสนอในแง่คนดูได้ไหมว่าแบบ
<laughs> อืม ได้ดิ คือคือถ้าเสนอเราจะเสนอในมุมของทั้งคนทำงานหรือคนดูได้ทั้งหมดแหละ
ถ้าเสนอในมุมคนดูอะเราแค่รู้สึกว่าอยากให้ผู้จัดบางคนอะเลิกแบบเลิกมองว่าคนไทยเสพแต่สื่อเดิมๆอะเพราะว่ามันมีบทพิสูจน์มาแล้วกับละครที่ที่เป็นค่ายเล็กๆหลายๆเรื่องที่ว่าบทไม่ได้วนเวียนอยู่กับเรื่องรักๆใคร่ๆอะแต่คนก็ดูอย่างเงี้ยคือจริงๆคนดูเองอะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนคนดูรับสื่อได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็เปิดใจในการที่จะแบบรับสื่อใหม่ๆที่มันมีความ
อืม อืม อืม
create จากเดิมๆมากขึ้นอะ
ไม่คือเราต้องมองอย่างนี้แล้วว่าถ้า ยี่สิบ ปีที่แล้วคนดูละครน่ะดูที่นักแสดง
อืม
ถูกป่ะแต่ว่าถ้าคนดูสมัยเนี้ยเราเชื่อว่าเขาดูที่บท
ใช่ใช่ ใช่บทโปรดักชัน
นักแสดงอาจจะยังอยู่นะ แต่ว่าบทด้วย
อืม
ต่อให้นักแสดงดี
อืม
แต่ถ้าบทมันไม่ส่งอ่ะ มันก็
อืมก็ไม่ดู
มันก็จะดูแค่ช่วงแรกๆอ่ะ
ใช่แต่พอดูไปแล้วก็เอียงวะก็เทกลางเรื่อง
เออใช่มันก็
แล้วก็ค่อยรอดูตอนอวสานอะไรเงี้ย
ใช่ เราว่ามันจะเป็นประมาณนั้นนะ
อืมแล้วพี่จ๊อบอะถ้าแบบว่าเสนอแนะได้สักหนึ่งข้อ
เราอยากให้กรอบมันกว้างขึ้น
อ่าเพื่อจะได้ให้คนทำงานง่ายขึ้น
อิสระขึ้น
อืม
อาจจะแบบสมมติตีความความรุนแรงเงี้ย เราอาจจะต้องบางเขาเรียกอะไรบางช็อตบางซีนอาจจะต้องเพิ่มเพิ่ม acting การแสดงให้มันรุนแรงได้ขึ้นอีกหน่อยนึง แต่อาจจะ
อืม
มันยัง limit ได้แหละ แต่ว่า
อืม
อาจจะต้องไม่ใช่แค่ สมมติง้างจะตบแล้วก็ตัดอะ
อ๋อเออเออขยายกรอบ
เออ อะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่
เซนเซอร์ออกไปสักหน่อย
ใช่ หรือถ้าจะแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ
เออ
แค่ใส่เว้ามาเห็นร่องหน้าอกหน่อยก็เบลอร์อย่างเงี้ยเราว่ามันแบบ
อืมอืม
<tsk> ทำให้อรรถรสการดูมัน
มันอาจจะต้องดูบริบทไหม
มันไม่สนุกอ่ะ ใช่ใช่
อาจจะต้องขึ้นอยู่กับบริบทของของเรื่องของซีนนั้นๆคือถ้าเจตนาเขาไม่ได้จะสื่อไปในทางอนาจารอะบางซีนก็ก็ปล่อยก็ได้
อืม อืม อ่ะซึ่งสมมติอ่ะเราทุกวันนี้เราเห็นอยู่มันมีเป็นแบบรายการปกติเนี่ยเขาก็ใส่เสื้อคอลึกมาปกติซึ่งเอาจริงๆไม่ได้โป๊กว่าที่เราเดินเห็นตามถนนด้วยซ้ำ
อืมอืม เออ
แต่โดนเบลอ
เหรอ
ใช่
อ๋อเหมือนมีเคสเบอร์นมชิซุกะไง
เออเบลอแล้วเราก็รู้สึกว่ามันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะดูแบบปกติอะกลายเป็นว่าตาเราก็ไม่ก็จะโฟกัสแต่ไอ้ที่เบลออะว่าแบบเบลออะไรวะมึงเบลออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือโฟกัสเนื้อเรื่อง ใช่ เออ จากที่จะต้องโฟกัสเนื้อเรื่องอะ
ใช่
ก็ไปโฟกัสไอ้ที่เซ็นเซอร์นั่นแหละ
เออ
จากที่ไม่ได้มองเลยนมชิซุกะมองข้ามไปด้วยซ้ำพอมีเซ็นเซอร์มาปุ๊บ
เออ ใช่ เซ็นเซอร์ทำไมวะ
จ้องแต่นมชิซุกะ
เออ
เอออันเนี้ย
เซ็นเซอร์ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
เซ็นเซอร์ทำไมอันนั้นเป็นประเด็นแบบจำได้เป็นประเด็นหนักมากเรื่องเบอร์นมชิซุกะ
เอออะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องตีความกันใหม่อะว่าแบบ
อืม
อันเนี้ยบริบทแล้วมันไม่ได้สื่อไปทางนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นแค่ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอะ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าจะไปดูโป๊อะไม่ต้องดูช่องหรอกในอินเทอร์เน็ตแม่ง
เพียบ
เพียบ
อืมไถไอจีเดี๋ยวนี้ก็เห็นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันนะขยายขอบขยายกรอบอะแค่นั้นแหละ
อืม ใช่ อืม
ถ้าพอขยายกรอบอะเราเชื่อว่า ความ create ความอะไรแล้วแต่ของผู้จัดก็ดีหรือผู้กำกับหรือทีมงานเงี้ยมันก็จะมากขึ้น
อืมมันจะตามมาเอง
มันก็จะน่าสนใจพอน่าสนใจปุ๊บ
มันก็จะเกิดการแข่งขันกันไหมเออ
ทีเนี้ยราย รายได้มันก็จะเพิ่มเว้ย
อืม
เรารู้สึกว่ามันมันเป็นแบบเพราะคนดูเยอะอ่ะพอคนดูเยอะปุ๊บสปอนเซอร์ก็อยากจะลงโฆษณาเยอะพอลงโฆษณาเยอะรายได้ก็เยอะรายได้เยอะช่องเยอะเยอะก็มีเงินมามันก็
เออ อืม พัฒนา
มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าตีกรอบไปคนมันก็จะเริ่มไม่ค่อยดูแล้วแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อสปอนเซอร์ก็เริ่มแบบ เอ๊ะช่องนี้คนไม่ค่อยดูแล้วว่ะไม่ลงดีกว่า
เออก็ ใช่
เราว่ากรอบมัน คือถ้าย้อนกลับไปสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วยังบอกกรอบเนี้ยเราว่ามันใช้ได้
อืมแต่ยุคปัจจุบันไม่
แต่ว่าตอนเนี้ย พอสังคมมันเปลี่ยนเราว่ากรอบมันต้องต้อง
อืม
relax ขึ้นอ่ะ
เออเนาะถ้าอยากจะผลักดันวงการบันเทิงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะ
เออ ใช
มันอาจจะต้องมานั่งรื้อแล้วก็คุยกันใหม่ว่าอะไรที่ควรจะนำเสนอได้บ้างได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
่ อืม ใช่หรือว่าถ้าอันเนี้ยเอ้ยมันยังมีความแบบอ่อนไหวอยู่ขอละกัน
อืม อยากจะให้อุตสาหกรรมบันเทิงเป็นซอฟต์พาวเวอร์อ่ะ มันต้องคุยมันต้องปรับมันจะมาใช้กรอบเดิมไม่ได้นะคะกสทช
อืม
เข้าใจไหม
ใช่
แล้วคนดูล่ะคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาบอกกันค่ะ
ใช่แต่ทั้งหมดอ่ะ มันคือความเห็นเรานะ <laughs> ต้องบอกความเห็นส่วนตัวรวมแบบล้วนๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นความเห็นเรา มันอาจจะมันอาจจะไม่ใช่ fact ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจากจากที่ไปแบบคุยกันหลายๆคนหรือว่าสัมผัสมาประมาณนึงอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ก็ ก็มีฝั่งที่เป็นเบื้องหลังที่เขาก็คิดแบบเราว่าโดนตีกรอบเยอะไปหน่อย
อืม
ฝั่งคนดูที่ก็รู้สึกเหมือนเราว่าบทมันก็เดิมๆอ่ะสุดท้ายแล้ว
อืม
ปัญหามันก็ยังวนอยู่ในอ่างตราบใดที่กรอบมันยังไม่ถูกขยายให้คน
ยังไม่ได้เกิดการพูดคุย
พัฒนาเออ ไม่แบบไม่ได้ทำให้ไอเดียมันพัฒนามากขึ้น
อืมอืมไม่ได้มีการปรับจูนกันนะระหว่างคนคนผลิตกับคนตั้งกฎอ่ะ
อืม
เออ น่าจะประมาณนั้นแหละ ก็ตามนั้นแหละแต่จ้างได้เหมือนเดิมแหละ สุดท้าย
คัด